สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับก็ได้เลยฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปประจำวันพุธแบบนี้ในทุกๆวันพุธแบบนี้นะครับเราก็จะมาเป็นคลิปพิเศษมาคุยกันเรื่องของขยะรีไซเคิลและวิธีการแกะคัดแยกเพื่อเพิ่มมูลค่าของของเก่านะครับซึ่งวันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยววันนี้นะฮะจะมาทำการแกะสินค้าที่มีอีกหนึ่งคนที่ คนเนี่ยชอบถามเข้ามาในระดับหนึ่งเลยว่าพี่ เครื่องซักผ้าแกะมีอะไรบ้างเราจะแกะแล้วคุ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแกะให้ดูนะฮะก่อนที่จะไปรู้ว่าในเครื่องซักผ้ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนว่าตอนนี้นะฮะเรานะครับผมยังรับสมัครนะครับพนักงานในอัตรายกของทั่วไปเพิ่มเติมอยู่นะครับผมก็สามารถที่จะลองเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าท่านใดที่มีคนรู้จักที่กำลังมองหางานทำอยู่ก็สามารถที่จะลองส่งเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับและอีกเรื่องนึงครับที่ขอประชาสัมพันธ์นะครับก็คือตอนนี้นะครับเรานะครับผมจะมีวันไลฟ์สดทั้งหมด2วันนะครับก็คือวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับจะไลฟ์เวลา2ทุ่มนะครับผมอย่าลืมไปเจอกันในไลฟ์สดในทุกช่องทางด้วยนะอ่ะ ไปดูกันดีกว่านะครับ ในเรื่องของเราในวันนี้ก็จะเป็นพ่อหนุ่มนะครับผมพ่อหนุ่มตู้หน้าผมจะเรียกเขาว่าพ่อหนุ่มตู้หน้านะครับผมตู้ฝาหน้าก็คือแบบนี้นะมันก็จะเป็นฝาที่แบบเปิดออกมาอย่างนี้นะครับทีนี้ก็จะมาดูกันว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยถามว่ามันหนักเนี่ยแล้วข้างในมันมีอะไรมาบ้างนะครับผมต้องบอกก่อนนะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ spoil ล่วงหน้าเลยว่าเครื่องซักผ้าข้างในอ่ะปูนโคตรหนักเลยนะครับผมนะอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะไปบ่นไปกันดีกว่านะครับผมนะมาเริ่มกันเลย อ่ะรื้อลายชิ้นแรกเป็นพลาสติก ตัวนี้นะครับผมเป็นพลาสติกเหนียวนะครับเป็นรู้สึกเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็น PP นะครับผมตัวนี้เป็นเนื้อ PP มันจะมีสัญลักษณ์เบอร์ 5 อยู่นะครับผมนะอ่ะเริ่มรื้อกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเราจะเริ่มจากการแกะอันนี้ก่อนมันดูตัวใหญ่ดีเวลาแกะอย่าลืมเก็บน็อตด้วยนะเพราะว่าน็อตเนี่ยพวกนี้มันไม่ได้ขายเป็นเหล็กบางนะน็อตมันขายเป็นเหล็กหนานะครับผมเนี่ยพวกนี้เก็บแยกไว้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมจะบอกว่าตามบ้านก็สามารถทำได้เองนะอันนี้มันไม่ได้ยากซับซ้อนมากมายคือเครื่องมือการแกะพวกนี้จริงๆนะมันไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยนะครับผมนะทุกอย่างค่อนข้างจะ ง่ายนะแล้วก็สามารถทำในบ้านได้นะครับผมเนาะถ้าที่บ้านของท่านนะครับผมเป็นช่าง <laughs> หรือมีเครื่องมืออ่ะมาดูต่อ อุปกรณ์พวกนี้ถามว่าร้านของเก่าสมมติคนที่ชอบถามว่าอยากเปิดร้านของเก่า จะต้องทำยังไงบ้างพวกนี้บางทีมันเป็นประสบการณ์จริงๆนะว่า คุณจะต้องใช้อะไรไม่ต้องใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรากว่าจะสะสมเครื่องมือมาครบอย่างเงี้ยเราก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะทีนี้ข้างในเนี่ยปกติที่มันจะยากๆเนี่ยก็จะเป็นในพวกแบบผมว่าโครงนอกก็ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่แต่ไอ้โครงเนี่ยแหละที่ผมไม่เคยทำนะแต่ต้องมาลุ้นกันแล้วก็ต้องดูทองแดงว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม นี่ถึงกันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยอ่ะการทำคอนเทนต์แบบนี้คือไม่สามารถใส่กางเกงขาสั้นหรืออะไรได้นะแล้วก็ในประเด็นเรื่องการแต่งกายนะครับผมต้องบอกก่อนนะว่าทำของเก่านะ การแต่งขาสั้นนะมันก็จะเสี่ยงนิดนึงในส่วนของพวกอันตรายที่เกิดจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องแบบขายาวนิดนึง ถุงมือต้องมี ถ้าเกิดไม่ได้ทำงานที่เกี่ยวกับพวกเครื่องเจียหรือเครื่องกรรไกรตัดอะไรเงี้ยแว่นตาอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องก็ได้นะแต่ถ้าทำงานกับไอ้พวกแบบแก๊สพวกไฟที่ต้องตัดเหล็กนะพวกนั้นนะค่อยใส่แว่นอีกทีหนึ่งยังค่อยๆถอดรื้อมันออกมาเพราะว่ามันจะได้รู้มันมีอะไรอยู่บ้างนะครับผมเนาะที่สำคัญคือพวกอะไรที่มันเกะกะถอดออกก่อนเลยอ่ะ ตัวนี้ไม่มั่นใจว่าคืออะไรลองทุบดูก่อนเลยนะครับผมระวังด้วยนะ แสดงว่าไม่ใช่พลาสติกตัวนี้นะครับผมจะเป็นแก้วนะครับตัวนี้เนาะเพราะถ้าพลาสติกเนี่ยเวลาทุบอ่ะคือมันแบบโบ๊ะไปเลยแต่ถ้าเป็นแก้วเนี่ยมันจะแบบมันจะสัมผัสได้อะว่ามันแบบอย่าไปทุบอ่ะถ้าเกิดทุบอาจจะแบบบึบบับขึ้นมาได้นะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับผม อันนี้เราเจออะไรอีกไหนขอดูหน่อยอะไรหรือออกได้ทยอยแกะออกเลย ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผมเป็นเนื้อตระกูล ตัวนี้เป็น ABS อันนี้เราเจอเนื้อที่2แล้วนะเนื้อแรกที่เราเจอคือเนื้อ PP เนื้อที่2ที่เราเจอในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นตระกูล ABS ABS คืออะไรตัวนี้ก็จะเป็นพวกพลาสติกกรอบละนะครับผมเนาะอันนี้เป็นพลาสติกกรอบไปต่อ เนี่ยอันนี้เขาเรียกเป็นปูนแท้ๆเลยที่เราบอกว่าแบบลูกค้าครับในนี้มีปูนจริงๆอาจจะขออนุญาตทอนปูนนิดนึงได้ไหมนะเนี่ยแล้วที่เขาบอกไม่มีเครื่องซักผ้าที่ไหนจะมีปูนมันมีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวแกะให้ดู ปูนแท้ๆเลย แล้วก็จะบอกว่าปูนลูกนึงเนี่ยหนักมากนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะเอาปูนไปชั่งให้ดูว่าปูนเนี่ยในเครื่องซักผ้าเนี่ยมันหนักกี่กิโลนะครับผมหนักจริงๆเมื่อกี้ก็ทำการปลดอันนี้ออกไปแล้วแล้วก็อันนี้ดึงไม่ออกอะไรก็ตามที่ดึงไม่ออกสำหรับธุรกิจรีไซเคิลนะแนะนำก่อนนะว่าทุบทิ้งได้เลยนะครับผมเนาะแต่ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขอย่างนี้นิดนึงว่า โดยปกติแล้วเนี่ยของพวกนี้ ก่อนจะแกะกรุณานะครับผมโปรดนะโปรดช่วยลองถามกับช่างก่อนว่าช่างเขาซื้อไหมเผื่อมีบางคนเขาซื้อเป็นตัวไปเป็นอะไรเราจะได้ไม่ต้องแกะนะครับผมนะพอแกะมาแล้วก็ถ้าถามว่ามันมีอะไรบ้างมันก็เนี่ยมีพลาสติกมีเหล็กมีต่างๆ ตอนนี้นะเราก็จะเริ่มเห็นพวกอุปกรณ์ต่างๆแล้วไอ้พวกนี้ปกติแล้วก็จะมีช่างมาขอซื้อเหมือนกันนะครับผมเนาะแต่ว่าอาชีพผมไม่ใช่อาชีพช่างซ่อมขายมันเป็นอาชีพรื้อทำลายนะครับผมนี่ก็จัดการตัดมันซะ สายไฟพวกนี้ก็สามารถที่จะนำไปปลอกต่อได้นะครับผมก็จะเป็นทองแดงมาขายได้แต่พี่ว่ามันจะคุ้มตรงไหนรู้ไหมคุ้มตรงทองแดง เพราะเริ่มเห็นทองแดงแล้ว ถังตัวนี้ไม่ใช่พลาสติกตัวจมด้วยนะอันนี้ตัวถังซักผ้าตัวนี้มันจะเป็นถังพลาสติกที่เป็นตัวลอยด้วยเนื้อตัวนี้ อันนี้เป็นเหล็กหนา นะครับผม นี่มีอะไรอีกดูสิ อันนี้เริ่มไม่มีอะไรแล้วอันนี้เริ่มปลดอันนี้เหลือสปริงไว้ก่อน อะไรที่มันดูติดขัดตัดให้หมด ตัดเพื่อให้มันเปิดทางให้กับเราให้เราได้เห็นข้างใน นี่ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เหมือนพวกแบบ เหมือนเป็นตัวฐานควบคุมอะนะครับผม ไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้านะผมเดาว่ามันคือตัวพวกเหมือนพวกฐานควบคุมพวกคาปาพวกอะไรอย่างเงี้ย แกะต่อตอนนี้เจออะไรอีกเจอตัวนี้ที่เป็นมอเตอร์นี่ได้แล้วตัวทำเงินในนี้เลยนะคิดว่ามั่นใจมากนะอย่างแรกที่เจอแน่ๆเนี่ยคือทองแดงเจอแน่นอน เฮ้ยเหมือนจะเป็นอลูมิเนียมว่ะต้องบอกอีกทีนะตัวเนี้ยโปรดระวังในเรื่องของความอันตรายของตัวความร้อนด้วยนะเพราะเมื่อกี้เราเพิ่งเป่าไปเสร็จนะครับผม นี่ เจอแล้วข้างใน แต่เป็นเนื้อสีขาว ถ้าเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ ก็อนุมานได้เลยนะครับผมว่าเนี่ยเป็นเนื้ออลูมิเนียมหมายถึงตัวทองแดงที่อยู่ข้างในนะ โอเคเราก็พบว่าเมื่อกี้เรามีแล้วบางมีเหล็ก มี PP มีพลาสติกตัว ABS มีพลาสติกตัว PPO แล้วก็มีอลูมิเนียมหนา แล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับผมซึ่งเนื้อทองแดงตัวนี้เท่าที่ขูดดูนะตอนนี้ที่เห็นนะมันเป็นเนื้อขาวก็แสดงว่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับผมแล้วทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ตัวนู้นต่ออีกนิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะลองสังเกตจากในถังตัวนี้แล้วสิ่งที่เจอเพิ่มมานะก็คือตัวเนื้อปูนเจอปูนอีกแล้วนี่ เนี่ยเห็นไหมมีปูนทั้งด้านบนแล้วก็มีปูนทั้งด้านล่างแบบนี้นะครับผมตอนนี้เราเริ่มพบแล้วนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างทีนี้ผมว่าผมเนี่ยตัวผมเองนะสำหรับคอนเทนต์นี้นะผมมีความสงสัยเพิ่มเติมก็คือไอ้เจ้าปูนเนี่ยของเครื่องซักผ้าฝาหน้าเนี่ยมันหนักนะครับผมประมาณกี่กิโลนะครับผมเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเพื่อให้มันได้สาระประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเลาะเอาปูนออกนะครับผมก็คือจะเปิดตัวหน้าเครื่องตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาตัวประแจนะขันแล้วลองเอาปูนไปลองชั่งดูนะครับผมนะเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยในนี้ไม่มีอะไรละก็จะเหลือแค่เหล็กกับพลาสติกอีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ปูนนะฮะแล้วก็มีพวกสายไฟนิดๆหน่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าไอ้ตัวเนี้ย มันมีปูนเนี่ยมันหนักประมาณกี่กิโลนะครับผมก็หลังจากที่ใช้เวลาปั้มเนี่ยมันมาชั่วโมงกว่านะครับผมแล้วก็ร้านจะปิดแล้วนะครับผมก็พบว่านะครับในเครื่องซักผ้าหนึ่งตัวเนี่ยมันจะมีในส่วนของเหล็กนะครับผมตัวนี้จะเป็นเหล็กบางเนาะมีเหล็กบางมีเหล็กหนา มีอลูมิเนียมนะครับผมเป็นเนียมหนาแล้วก็จะมีตัวทองแดงด้านในนะครับแต่บังเอิญว่าเครื่องนี้เราแกะมาเนี่ยปรากฏว่าทองแดงข้างในเนี่ยมันน่าจะเป็นอลูมิเนียมเนื่องจากมันเนื้อขาวนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของบ่อขยะมีในส่วนของพลาสติกที่เป็น ABS แล้วก็เป็น PPO นะครับผมแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังสนใจมากไปกว่านั้นก็คือทุกครั้งเราจะมีข้อถกเถียงกับลูกค้าว่าปูนมันหนักประมาณกี่กิโลมันมีปูนจริงเหรอเครื่องฝาหน้ามีจริงๆเนี่ย แล้วหนักมากด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราลองไปชั่งกันดูก่อนนะครับผมว่าปูนจากเครื่องซักผ้าฝาหน้า มันจะมีน้ำหนักกี่กิโลกรัมกันนะครับผมเนาะเป็นไง character ได้ไหม เหมือนคนหาของไหม ได้อยู่นะ มีคนเขาอยากให้ผมทำคอนเทนต์ที่ว่าไปเดินเก็บขยะตามข้างทางด้วยนะครับผมเนาะ ก็โอเค ถ้ามีโอกาส อ่ะมาดูกันดีกว่า แม่นุกอันนี้เป็นปูนที่มาจากเครื่องฝาหน้า โห ลูกแรกแม่งซัดเข้าไป11 โลกว่าแล้วอ่ะ เนี่ยดูดิ นี่คือปูน2 ก้อน จากเครื่องซักผ้า ไอเราก็ว่าทำไมเครื่องซักผ้ามันหนักจังเลยนะทั้งที่มันดูไม่มีอะไรนะครับผมนะก็นี่นะอันนี้เป็นบทพิสูจน์ให้ดูนะครับว่ามันมีปูนจริงๆแล้วปูนเนี่ยเครื่องนึงหนักประมาณ25 โลเยอะมากเลย นึกภาพเนาะโอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผมเพราะว่าตั้งใจจะแกะให้ดูนะครับเพราะที่มีคนถามเข้ามาเนาะที่ลูกค้าถามเข้ามาว่าเครื่องซักผ้า1เครื่องมีส่วนประกอบของอะไรบ้างและแกะจะคุ้มไหมหรือไม่คุ้มนะครับผมคำตอบก็คือถ้าเอาตามผมเลยนะถ้าไม่ใช่อาชีพเนี้ย ผมว่าไม่แกะดีกว่าเอาขายให้กับช่างเป็นมือสองไปนะครับผมหรือถ้าขายร้านของเก่าเนี่ยมันก็จะซื้อกันเป็นเหล็กบางตัวหนึ่งในเครื่องซักผ้าเนี่ยก็จะซื้อกันอยู่ที่ประมาณ200 บาทโดยประมาณนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าคุ้มไหมนะเพราะสำหรับตัวผมวันนี้นะถ้าเกิดผมเป็นลูกค้าตามบ้านนั่งแกะมาขายเงี้ยไม่คุ้มนะผมขายทั้งเครื่องดีกว่านะครับผมก็ก่อนจากกันนะก็ฝากติดตามในทุกธุรกิจของบริษัทด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ CW Recycle นะครับก็จะเป็นร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับผมเนาะเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา8โมงเช้าซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะครับผมถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เหนื่อยขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อไปขอบคุณครับ